สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับช่องพี่น้องสายฮาพาพังนะครับ วันนี้ นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ อยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งอยู่นาแกนะครับ พอดีว่าไปงานที่โรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับ มาก็เลยมาพักอยู่รีสอร์ทนะครับ ที่นี่คนที่มานำเฮากับน้องแฟชั่นนะ วันนี้มาทำอะไร จะมาทำคลิปแกล้งผีหลอกนะฮะ เดี๋ยวรอไปเจอกันในคลิปเลย โอ้ย ร้องเพลงสนุกสนาน เตย อาบน้ำบ่ อันตอนมึงย่างเข้าไปอาบน้ำแม่เตย เอา บ่ทันได้เว้าอยู่ ย่านอิหยัง เออ ฟ้าวอาบ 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 เอา มึงสิย่าน มึงสิร้องเพลง ก็คือว่าผมนะครับ จะแกล้งน้องแฟชั่นในการตั้งกล้องไว้ เห็นไหมนะ ที่หกๆ นะ ตรงนั้นนะ เออ ตั้งกล้องไว้ปั๊บ แล้วผมก็จะไปลี้ครับ ไปแอบน้องแฟชั่นอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้ว ให้มันหาไม่เจอ เพราะว่ามันเป็นคนที่กลัวผีมาก แล้วทีนี้มันหาผมไม่เจอ มันก็จะร้องไห้ฟูมฟาย มันจะไม่รู้แผนเราแน่นอน ไปแอบก่อนนะทุกคน ไม่มีวันรู้แผนเราแน่นอน ทุกคน ผมกลัวมากเลยอะ มันยังอาบไม่เสร็จเลย ขอนั่งอยู่ข้างนอกก่อนเนาะ เตยปวดฉี่เร็ว
ปอน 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 โทรหาก่อนดีกว่า ไปใส่วะ โอ้ย เสียโทรหาก็โทรบ่ได้ โทรศัพท์ก็บ่ได้เติม โอ้ย อยู่นี่มีตัวเติมหรือบ่วะ อ๋อ เห็นแล้ว นี่ไงโทรศัพท์ ดูสิทำอะไร โอ้ ถ่ายคลิปนี่เอง เราว่าต้องแกล้งมันแน่เลยทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าก่อนนะคะ อุ๊ย ทำอะไร
อุ้ย ทำไมใส่ชุดแบบนี้ออกกล้องอ่ะ
เอ้า
อันนี้คือหัวกูอัดคลิป
กูเห็นโทรศัพท์แล้วกูจะย่างไปกินน้ำอะ
อุ้ย อะ คนไม่เนียนเลยอ่ะ น้องแฟชั่น
โอ๊ย เราจะเดินมากินน้ำ เราก็เห็นโทรศัพท์มันแล้วทุกคน
เออ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ เพราะว่าไม่มีอะไรทำก็เลยอัดคลิปเล่นๆในห้องนะทุกคน ไปละ